สวัสดีครับคุณยายชื่ออะไรครับ
อยู่เชิด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
84
84ที่อยู่ปัจจุบันครับ
ที่อยู่ปัจจุบัน
หมู่ 1
13 หมู่ 1
13 หมู่ 1ตำบลบ้านคลองสวน
นะ
อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ คุณยายเป็นอะไรบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เป็นที่ว่าเนี่ยหัวเข่ามือชาเท้าชา
เบาหวานอะไรก็บอกไป
ก็มีเบาหวานความดันไขมัน
กินแล้วเป็นไง
แล้ว ฟัง รู้จักสมุนไพรยิ่งเซียมเจงนี่จากไหนครับ
ฟังที่วิทยุเนี่ย
ฟังวิทยุ ฟังนานไหมครับ
เวลาร่วมเดือนน่ะ
ร่วมเดือนหนึ่งแล้วก็สั่งมาสั่งครั้งแรกสั่งมาเท่าไหร่ครับ
2 ขวด
2 ขวด ลองทานไปแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่ามันก็ค่อนชั่วงามือมันที่แรกกินที่แรกอ่ะโมโหกินไม่ต้อง6-7 ขวดแล้วมันไม่ดีเลยอ่ะตอนนี้ก็โมโหมาสั่งมาทีหลังกินใหญ่เลยกินเยอะแล้วตอนนี้ มันไม่ค่อยยังชั่ว มันกินเงินเงินทองเนี่ยเขาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กินแล้วดีขึ้น
9 ขวดได้เท่าไหร่แล้ว
แล้ว ช่วงที่เริ่มรู้สึกดีขึ้นนี่ตอนไหนครับ ประมาณขวดที่เท่าไหร่
มื อ
มือ
มันค่อยชั่วชา
มือที่ขวดที่เท่าไหร่ ฟังยายมัน
อาการชา
ก็เลย
เบาหวานค่อยชั่ว
เบาหวานเขายังชั่วนี่คือไปตรวจน้ำตาลมาแล้ว มันลดลงเยอะไหมครับ
ลดลง
ลดลงร้อยเหลือ104
เหลือเท่าไหร่นะครับ
104 103
103 104จากปกติ
103 104ก็200 300อ่ะ
แล้วความดันล่ะครับ
ความดันก็ถ้าไม่เหนื่อยก็ปกติความดันปกติ นี่นะ
ความดัน
ปกติ
ปกติแล้ว
ปกติหมดทุกอย่างอ่ะ
ถ้าไม่เหนื่อยนะจะปกติ
แต่ในความดันเดี๋ยวมาขึ้นเดี๋ยวมันก็ลง
ครับผม อ๋อ
น้ำเหนื่อยนะ
แล้วที่บอกว่าอาการมือเท้าชานี่เป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อย มันเบาของงานค่อยชั่ว
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชาละ
ไม่ค่อยชา
ดีขึ้น แต่เมื่อก่อนนี่มันชายังไงครับมันชาตลอดไหม
มันชาเลยอ่ะทำอะไรทำไม่ได้อ่ะ
หยิบจับอะไรไม่ได้เลย
มันชาแล้วฟังวิทยุก็บอกให้ลูกลองซื้อให้แม่กินหน่อยดิลูก เผื่อแม่จะได้ทำอะไรได้ กินมากินมามันก็ชาหนักเข้าหนักเข้าพอซื้อมาทีหลังกินใหญ่เลยกินให้มันเยอะ
อยากดีขึ้น
มันนึกเป็น19 ขวดทั้งนี้แล้วอ่ะใครก็กินเยอะอ่ะ2 ขวด 3 ขวดก็ดีขึ้นแล้วนะมา
ครับ
ยานี่มันไม่หายไหมมันชาอยู่งั้นอ่ะ
แสดงว่าเป็นมานาน
นอน
มันต้องใช้เวลาฟื้นฟูกลับไปนานเหมือนกัน
มันนานมันเงินเหลือ
ไม่เป็นไรเงินทองหาได้
ได้แล้วยายไปทำอะไรมาไหวแล้วเนี่ย
แล้วไขมันล่ะครับที่บอกว่าเป็นไขมันด้วย
ปกติ
ปกติหมดแล้ว ก็คือยังหมอก็ยังนัดไปตรวจสุขภาพเรื่อยๆอยู่
3 เดือนไปที
ครับผม แล้วอย่างอื่นล่ะครับที่รู้สึกได้จากการใช้ยิ่งเซียมเจงเนี่ย
อะไรนะ
จากการ ทานยิ่งเซียมเจงเนี่ยอย่างอื่นที่รู้สึกได้ไหมครับ
มีแรงรู้สึก
ก็มีแรงหน่อยอ่ะ
ก็คือนอนหลับดีไหมเอ่ย
ไอ้หลับนี่ไม่เคยหลับอ่ะ
ไม่ค่อยหลับเหมือนเดิม
ไม่ค่อยหลับ
แล้วขับถ่ายเป็นไงบ้างครับ
ปกติ
ปกติไม่มีท้องผูกเนาะ ครับผม
ตอนนี้ไม่ได้กินยานี่มันท้องผูกอยู่เรื่อยเลย แล้วมากินยาค่อยชั่วหน่อยแล้วต้องกินน้ำเยอะๆด้วยนะ
อ๋อ ครับผม
<laughs> ไม่กินน้ำเยอะไม่ถ่าย
ใช่ครับต้องกินน้ำช่วย
ต้องกินน้ำด้วย อย่างน้อยเนี่ยต้องทั้งขวดนึงเนี่ยขวดเล็กเนี่ย เหมือนกับขวดฝาอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ที่บอกว่ามีอาการปวดอยู่ก็คือมันเบาลงไหมครับ
มันไม่เบาอะปวด
ปวดตรงไหนบ้างครับ
หัวเข่าเนี่ยละปวดหนักเลยเนี่ยเข่าแล้วสะบักเนี่ยสองข้างเนี่ย
เข่า
แล้วหลังก็เป็นบางช่วงบางช่วงก็สบายบางช่วงก็เดี๋ยวมันก็ปวด หัวเข่าเนี่ยหนักเลยอ่ะ
แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่
ก็ยังพอไปได้
ครับผม ครับงั้นวันนี้ขอกราบขอบพระคุณคุณยายมากเลยนะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ